สวัสดีค่ะ นี่ รับมาแล้วนะคะ เอี่ยวตะเต <laughs> พอดีน้องอยาก เดินนะ เดินไป ไดโซอีกแล้วนะคะพี่ๆ นี่ก็ เป็นเวลานะ ช่วงเวลาประจำนะคะ ไปรับเจ้าแสบกลับบ้านเนาะทุกทีน้องจะบอกกลับบ้านนะคะ เมื่อวานกับวันนี้น้องออกใจอยากไปไดโซนะคะ ผมมีกี่เป็นเด็กที่ติดบ้านมากนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะพาไปเที่ยวอยู่นะคะ แต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือ ไม่ให้น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นสึ เต้นนะไม่ไม่ยอมให้ถ่าย ไปให้เกยเกย เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่ไดโซ เพราะตอนนี้หนาวนะพี่พี่อากาศเย็นนะคะ นี่ดูใส่เสื้อผ้าหนาเลย หนูก็ยังต้องใส่หนาๆเลยนะคะ หนาว แปลกนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วกับวันนี้นะ อากาศเย็นมาก หนาวกว่าปกตินะคะ หนาวกว่าปกติ แต่ก็มีแดดเหมือนเดิมนะ มีแดดเหมือนเดิม อารมณ์ดี อารมณ์ดี แสบน้อยอารมณ์ดีนะคะ มาค่ะ เข้าบ้านกัน <laughs> บ้านหลังที่สองนะคะ ไปไอ้ยออีเต้มากิกิเขาได้โจได้ โอเค ไอ้ยออีเต้ อัตตะไคร้เน่ อัตตะไคร้เน่ いいよ。どっち欲しい？
切ってよ。お皿はいらないね。
いいよ、お皿もいらないだからね。うちいっぱいだからね。
ずっとこれは。
うん、いいよ。いいよ。これにこだけね。じゃあ、行こう。じゃあ、お金。
ちょっと待って、シール。
シール何？あ、ここ入れて、ここ入れて。わーお。みー。すごいね、見て。
うん。
どうする？
いい。
やりたい？
やりたい。
今買うか
九州
นี่นะคะไว้ใส่ช็อกโกแลตจิ้มกินกับนม
しか。
ปล่อยปล่อยลูกปล่อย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 
しかだから痛いな、これは。
本当わ見て。チャーベビー。
赤ちゃんじゃ。
<laughs> いるいらないどっち？
いらない。
いらないね。オッケー。ไป行こう。
カップは置いてあるよ。
そうですね。これカップじゃない、これ見たいの。ショコレート入れるの。どうする？
あ、大丈夫。
オッケー、パ。どっち欲しい？あとどっち欲しい？ตามใจนางนิดนึงนะคะ ออกอารมณ์ออกใจ
違って。
いいよ、どっち？
あ、こっちか。いいよ、いらないよ。
ね。
うん、もう大丈夫だから。いらなかったよ。いらないけど、いるけど、いらないだから大丈夫。これちょっといい。どんな
จะไปอีกนี่อุตันเนาะร้องเพลงอารมณ์ดีนะร้องเพลงอารมณ์ดีมากถ้าโรงเรียนจะแสบนี่ก็คือจะใส่รองเท้าผ้าอ่าใส่รองเท้าผ้าใบนะคะเนาะพอไปถึงโรงเรียนก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีขาวนะคะเอาไว้ใส่ในโรงเรียนเนาะอะไรคะนี่นะครั้งก่อนที่มาดูวิกนะคะเห็นไหมพี่ๆมีผมคล้ายๆพี่โป้งหินเหล็กไฟ <laughs> ผมยาวนะคะนี่เนาะมีทรงผมนี้ด้วยนะคะทรงโอโฟ <laughs> ทรงเอลวิสนะคะทรงเอลวิสเนาะนี่ถ้าใครอยากดูดีนะคะใส่ซิกแพคอยากดุมๆนะก็ใส่เสื้อเอานะคะนี่เป็นแบบอ๋อเป็นแบบนี้นะเป็นแบบสายทับ <laughs> ดุมๆเป็นไงคะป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 ะ
こっちこっちこっち。
อ๋อดจิดจิหาอะไรอีกแล้วล่ะคนมาคนหาอะไรอีกแล้วล่ะโอเค
これ。
いいよ。
あの、あ、みんなこんにちは、私。みんな、
จ้า
こんにちは、私。今日はここ、これから早くてか。でしました。あ、グリ様もいらない。様もいらない。一つだけけど。じゃあ、え、すごい赤色。
โอเค อู้ได้เลยคะเนี่ย ว้าวว้าวว้าวไป
じゃあ、ペントしよう、ペント買いに行こう。
โอเค Let's go.
ハローキティペント買うよ、ハローキティペント。
ซื้อก็ลูก เทพปัว มีจ้ะเทพปัว
うん。
นะซื้อก็ลูก โอมิสุนันเด เลือก ไม่เอาของเล่นนะคะ แต่เอาเป็นสมุดวาดเขียนเนาะ กับปากกานะคะ